สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของบทฝึกพัฒนานิสัยบัณฑิตนักปราชญ์ ซึ่งครูเจนนะคะนำบทฝึกที่หกคือการนั่งสมาธิมาฝึกเด็กๆวันนี้ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนศึกษาแล้วก็ลองนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ การนั่งสมาธิแบ่งออกเป็นสองกระบวนการ เรามาศึกษากระบวนการที่หนึ่งกันก่อน คือกระบวนการคิด กระบวนการคิดหนึ่งค่ะ เราต้องมีสติ อย่างแรกเลย เราต้องรู้ใจ เอาใจมาไว้กับตัวเรา เอาใจมาไว้ที่กลางตัวเรา รู้ว่าเรากำลังจะทำอะไรนั่นเองค่ะ ใจอยู่ที่ไหนคะตอนนี้ ใจอยู่ที่ตัวเรานะคะ รู้ตัว รู้ตัวว่าเรากำลังจะทำอะไร นั่นคือเรากำลังจะนั่งสมาธินั่นเองค่ะ สองค่ะ สังเกต ใช้อะไรบ้างคะ การสังเกตนั้นเราก็จะต้องใช้ตา ใช้จมูก ใช้หู และก็ใช้กายสัมผัสนั่นเองค่ะ สังเกตและพิจารณา พิจารณาอะไรบ้าง พิจารณาค่ะ สิทธิโดยชอบธรรม ในที่นี้ก็คือ เวลาเราจะนั่งสมาธิตรงไหนเนี่ยนะคะ เราต้องดูว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์นั่งตรงนี้ได้หรือไม่ เวลานักเรียนอยากจะไปนั่งสมาธินอกสถานที่ นักเรียนก็ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าตรงนี้เรานั่งได้หรือเปล่านะคะ เวลา เวลาในการนั่งสมาธินั้น เราจะนั่งตอนไหน เช่น อาจจะนั่งก่อนนอนนะคะ สามารถชวนคุณแม่ชวนคุณพ่อ แล้วก็ชวนน้องๆ หรือพี่เราเนี่ยนะคะ มานั่งสมาธิก่อนนอนได้นะคะ เราจะได้หลับในอู่ทะเลบน หลับได้สบายๆนะคะ สถานที่ สถานที่ในการนั่งสมาธินั้น เราก็ต้องเลือกที่ที่มันสงบเงียบ สถานที่ตรงนั้นสะอาด เหมาะสมกับการที่จะนั่งสมาธิหรือเปล่านะคะ บุคคล บุคคลในที่นี้ก็หมายถึง เวลาเราจะนั่งสมาธินั้น เราก็ต้องดูว่ามีใครอยู่บ้าง บุคคลคนนั้นสามารถที่จะมานั่งสมาธิกับเราได้ไหม หรือว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าน้องกำลังเล่นอยู่ เราก็ต้องบอกน้องว่าหยุดเล่นก่อนนะ พี่กำลังจะนั่งสมาธิ เดี๋ยวน้องจะวิ่งมาชนเอานะคะ สัตว์ สัตว์ในที่นี้ก็คือพิจารณาว่าตรงที่เราจะนั่งเนี่ยมีสัตว์ที่มีพิษอยู่ไหม บางครั้งเราอาจจะเผลอเรอนั่งตรงที่อาจจะมีสัตว์มีพิษมาก็ได้นะคะ ต้องพิจารณาดีๆนะ สิ่งของค่ะ มีสิ่งของอะไรที่วางระเกะระกะอยู่หรือเปล่า อาจจะเป็นผลในการนั่งสมาธิคืออาจจะทำให้เราเนี่ยไม่มีสมาธิได้ เพราะฉะนั้นต้องเก็บสิ่งของนั้นๆก่อนนะคะ สาม ระลึกรู้จำ หลักธรรม หลักวิชาการ หลักธรรมในที่นี้นะคะ ก็คือการฝึกพัฒนาจิตใจตามหลักไตรสิกขา นั่นคือศีลสมาธิปัญญา ในที่นี้เราก็ได้ฝึกสมาธินะคะ หลักวิชาการก็คือนั่งสมาธิถูกวิธีตามหลักวิชาการนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สี่ คิดพิจารณาและตัดสินใจ นำข้อมูลความจริงจากการสังเกตเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับหลักธรรม หลักวิชาการ จากนั้นก็ตัดสินใจนั่งสมาธิค่ะ ต่อไปเป็นกระบวนการปฏิบัติค่ะ เรามาดูขั้นตอนการนั่งสมาธิกันนะคะ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ เราก็มากราบพระ แล้วก็ตั้งนะโมสามจบกันก่อนนะคะ จากนั้นก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการนั่งสมาธิคือ หนึ่ง เตรียม เตรียมตัวก่อนนั่ง จะต้องมีสติ แล้วก็สังเกตดีๆนะคะ สอง ถ้านั่งถูก นั่งหลังตรง ตัวตรง โดยนั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หรือถ้านักเรียนถนัดท่าไหนแล้วคิดว่าตัวเองจะมีสติมากที่สุด นักเรียนก็นั่งท่านั้นได้เลยค่ะ สาม ฝึกใจสงบ การนั่งสมาธิให้หลับตาพริ้มๆเบาๆ สูดลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จนสุด สามถึงห้า ครั้ง นึกว่ามีน้ำแข็งก้อนใสๆอยู่กลางท้อง นึกอย่างต่อเนื่อง